สามกระดานเข้าไปด้านในเลยพี่นะกระดานละ1ตัวนะพี่นะ
10 บาทตัวเดียว 10บาทแล้วเบอร์ 10บาทแล้ว
ครับลุกเข้าไปเลยครับพี่ข้างในเลยครับเขาลงเลยครับ
เบอร์เดียว 10 บาท 16 เบอร์แล้วเบอร์เดียว10
นี่เลยครับเข้าไปหาเสื้อดำเอาไว้เลยครับ
ปลาโป่ง
บาท 16
เข้าไปหาเสื้อดำเอาไว้เลยข้างในเลยครับ
ปลาโป่ง
เอาเรียกมาเรียกเบอร์ครับพี่เราอาจจะต่อด้านในเลยครับพี่เข้าไปเลยครับเสื้อดำเอาไว้เลยครับเสื้อดำเอาไว้ครับ นั่งเลยครับพี่ใครดึงออกมาเลยพี่ที่พ่อแบบบินเดินมาเลยเดินมาเลย
10 บาท10 บาท
เดินมาเรียกมาเลยครับพี่ เอาเรียกมาเรียกเบอร์ครับเราแบบต่อสามกระดานสามกระดาน
เบอร์ 10 บาทแล้วเบอร์10 บาทแล้ว
นี่เลยพี่เสื้อดำเอาไว้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันไม่มีที่รองนี่ท่าน
เรียกมาเรียกเบอร์กันได้เลยครับ
ข้างหลัง
หยิบได้นะคะ
แวะกันได้เลยครับรถสูงได้ครับพี่
โดนนะบอกได้นะโดน
ผ่านไปผ่านมาเข้ามาเลยครับได้ยังรอยังคอยอยู่ครับ
สามลูกเด้
10 บาท
อันนี้มันยังเหลือเต็มอยู่เลยมาดึกๆเบิร์ดเลย
เรียกเบอร์
เบอร์ละ10 บาท
งานประจำเบอร์ให้เรียบร้อย
ผมเพื่อนนี่
แล้ว
ครับพี่เบอร์ให้เรียบร้อยครับ
เที่ยงแล้วออกที่ตรงดินเลย
10 บาท10บาท10 บาทเลยเบอร์ละ 10บาทแล้ว
เพราะว่านี่มันไม่ใช่การโกงนะคะ มันเป็นเกมทดสอบฝีมือนะคะ
450 100 บาทให้15 บาทครับ
บอเขายิ่งถึงสนิทก็ได้แล้ว
เบอร์ละ 10 บาทครับเบอร์ละ10
และกันได้ครับร่วมส่งได้
ยิง
บาท
ครับพี่
ให้โดนค่ะ
เลย
ผ่านไปผ่านมาเข้าเลย
ยิงถึงเลยเลยเด้อลูกละโตเลย หนึ่งลูกจะได้ตัวเล็กไงลูก
เข้ามาเลยครับด้านหน้ายังรอยังคอยอยู่นะครับ
อันนี้ค่ะ 3 ดอก 20
และกันได้เลยครับผ่านไปผ่านมาเข้าเลยครับพี่ได้เลยครับด้านในได้
10 บาทเลย10 บาทเลย 10บาทเลย
50 บาทได้ 3 ชุดจ้ะ
และกันได้เลยครับด้านในร่วมสนุกได้นะครับแจกไปเนี่ย
โอเคครับมา
และกันได้เลยครับร่วมสนุกได้ครับพี่ผ่านไปผ่านมาเข้าเลยนะจ๊ะด้านหน้า
ลุยกันต่อ เอาไหมปลาไหม ปลาโป่งตรงนั้นเนี่ย
ยังรอยังคอยอยู่แล้วจ้า
ร้อนนะ
ยังรอกันอยู่ยังคอยอยู่แล้วจ้า และกันได้ร่วมสนุกได้นะจ๊ะ
ค่ะไว้ได้เลยจ้า
อยากเล่นอยากลองแวะเข้ามาได้เนาะ
ได้เลยนะคะดอกละตัว
ปลาโป่งไปนั่น
20 20เลือกได้ทางร้านนะคะ
ดอกเดียว
ดอกเดียวได้เลยค่ะ 20
เอาเข้ามาเลยพี่นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย
ดอกนานี่มันดอกนาโพดดอกนาโพด
อ่ะพี่
นั่งได้นั่งกันได้ครับพี่ร่วมสนุกกันได้นะครับ
พี่สาวเพิ่มอีกดอก
เริ่มออกให้โดน
หยิบบัตรเบอร์เลยครับเลือกบัตรเลือกเบอร์อะไรครับ
อ้าว
อีกดอกเดียวพี่สาวดี
อันนี้ได้หนึ่งตัวครับ
เบอร์อะไรครับพี่เลือกบัตรเลือกเบอร์ได้
ๆอีกดอกเดียว
ข้างในเลย
โอ้โห สาวดีๆอีกดอกเดียว
เ
ทางร้านก็
อ่ะ6 ดอก
ไม่
มีเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ
มาได้เลยค่ะดอกเดียวได้เลยจ้ะ20
ได้
บาทเลือกได้ค่ะ1
นี่ดอกเดียวเอง
ดอก 20 3 ดอก 50 บาท
คุณพ่อปลาให้น้องหน่อย
ได้เลย4 ใบ 50 100 บาท55
เอาไหม
บาทเลยครับ
ปลาเลยไม่เป็นไร
พี่สาวผมจะบอกทำไหม
หยิบได้เลยค่ะ
เนี่ยจับอย่างเงี้ย
ตอนนี้ค่ะ
เนี่ยหนูพี่จะบอกจับอย่างนี้นะ
ตรงนี้เลย
เนี่ย
ได้เลย4ใบ 50 บาท 100บาท 55 บาทเลยจ้ะ
พี่สาวไม่มีการปลาจับอย่างนี้นะ เนี่ยจับอย่างนี้นะจับเปิดอย่างเงี้ยพี่บอกแค่นั้น
ได้งานเข้ามาเลยครับ
มาอยู่ไกลๆเลยถูกนะ
เขาเล่นเลย
พี่ยืนตรงนี้พี่นั่งเข้าไปเนี่ยพี่เข้าไปตรงๆพี่ได้แน่นอน
ไม่ต้องแหละแค่นี้ได้เลยให้เลยจ้ะถ้ายืนใกล้ๆได้เลยค่ะ
เรียกบัตรเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวพนักงานมาเก็บตังค์
1 ดอก 20 บาทได้เลยนะคะเอื้อมมือได้เลยค่ะเอื้อมเอาให้โดน
100 บาท 55 ใบ การกระดานเรียบร้อย
เอาหนึ่งแล้ว
เบอร์นะครับเรียกบัตรเรียกเบอร์
เอาสองแล้วค่ะสองดอกนะคะ
แต่ดังสามดอก
เป็นรางวัลด้านหน้าหนึ่งตัวเลยค่ะเชิญเลยได้ดูรางวัลได้เลยค่ะหนึ่งตัว
ได้กี่ดอกครับ ได้ไหม ได้ไหม
หลักเดียวครับ
หนึ่งดอกเลย
ได้นะคะ
ได้กี่ดอก
20นะ
ได้กี่ดอก
6ครับ
เอา
ได้ดอกเดียวเลยที่ประตูไหม
ดูหน้าร้านเลยค่ะ
ไม่เอานี่
ไปก่อนได้จ้ะดอกเดียว
อะไร
20 3 ดอก 50 บาทดอกละตัวดอกละตัว
เอานี้หนูเอานี้ เอาอย่างนี้นะ
ได้เลือกได้เลยนะคะแวะได้เลยนะจ๊ะ
หนึ่งตัว ไป
ลูกไหนก็ได้บนได้ล่างได้กลางได้หนึ่งแล้วจ้ะ
ได้แล้วเห็นไหมไม่มีคนได้แน่นอน นะครับ
หมายเลขตัวต่อไปนะครับพี่เป็น
มาได้เลือกได้ครับ
แวะได้เลยค่ะ ได้เลยจ้า
ครับตอนนี้เราจะเข้ามาพี่
บางไปนิดนึง
เชิญเลยจ้า
ดอกละตัวเลยครับนะ
มันหนาได้มันหนา
แล้วนะหนึ่งลูก
หนึ่งดอกนะคะ เป็นรางวัลแถวในนะคะ
สีดอก
รางวัลแถวในหนึ่งตัวค่ะดึงลงมาได้เลยค่ะ
อะไรได้
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข2 ครับ
ได้เลย แถวในค่ะ
เพราะอะไรเขาอยู่เหรอเขาสีอะไรครับสีนี้
เบอร์ 24ครับ เบอร์24ครับพี่
สีนี้เหรอ
หมายเลข
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
แล้วก็ได้ตัวเล็กหนึ่งตัว
ป่ะ
ได้ตัวเล็กหนึ่งตัวนะ
ขอบคุณมากค่ะ
หมายเลขตัวต่อ
นะคะ
พี่
ไป
ดอกเดียว
เจ้า
ครับหนึ่ง
23 ดอก
ยี่ที่ท่าน
ลูกครับ
ได้ดอกลูกไหน
เลือกไป
น่าสนน่าสน
ก็ได้ค่ะมีรางวัลแน่นอน
เลือกกันไป
ได้
หมายเลขตัวต่อไปครับเบอร์
น่ารักน่ารัก
เดียวครับพี่
ได้เลยนะคะดอก
สองดอก
หมายเลข
ตัว
5ครับ
ฮะ
เบอร์ 5หมายเลข
ถ้าเกิด ตอนนี้สองดอกจะได้นะ
5 มีแล้วมาครับเบอร์ 5
ลูก
แต่ถ้าเกิดดอกอะได้นี้เลยคุณแม่สะสมได้เอาป่ะ
ยกนะครับหนึ่งลูก
เอารวมกันก็ได้เอารวมกันได้ตัวนี้หนึ่งตัว
หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เป็นหมายเลข 2 หลักครับพี่เบอร์
เอาป่ะ
21ครับ
เนี่ยเราเอารวมกันเนี่ย
เบอร์21ครับ
เอาอันไหนครับพี่สาว
ยังไม่มีใครยกมือนะครับเบอร์21ไปกันต่อนะครับหลวงนะครับพี่หนึ่งลูก
เราไปเลือกเลยครับฝั่งนู้น
ว่าไงครับลูกหนึ่ง
น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น
ว่าไงคนสวยปลาบอดอกละตัว ดอกเดียวได้เลย
หมายเลขตัวต่อไปครับเบอร์เดียวหลักเดียวครับพี่
เอาเดี๋ยวดอกครับ 3 ดอก 50 ดอกเดียว
8 ตัว
20ดอกละตัว
หมายเลข7ครับ
แต่ดอกเดียวเลือกได้เลย
เบอร์ 7 โอ้โหเบอร์7ก็ยังเงียบเลย
หนึ่งดอกสองดอก ดอกละตัวคุณแม่ดอกละตัวเอาเจ้าดอกสามดอก
เฮ้ย มา หนึ่งลูกครับ
เอา100 100ไปเลยหกดอก
แจได้
โอเค
พวงกุญแจ
เลือกลูกดอกเลยครับ
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข2 หลักครับพี่
เลือกลูกดอกเลย
หมายเลข10 ครับ
เลือกเลยนะครับหกดอก
เบอร์10 บิงโกครับด้านในครับยกมือนะครับ
มาได้เลือกได้ครับได้ดอกเดียวได้เลยครับดอกละตัวตัวละดอกนะครับมาได้เลือกได้นะครับได้เลือกได้เลือกได้นะครับได้จะเลือกเข้ามาเลยครับได้ยินดีต้อนรับเลยนะครับได้ดอกละตัวผู้หญิงด้านในเลยผู้หญิงมาทุกคนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเบอร์นะครับ เอาไหนมา นั่นแหละนะทีเดียว
ด้านในเลยครับนะ
เบอร์10
สีเดียวกันนะครับ
เบอร์13เบอร์15เบอร์6ครับถูกต้องครับพี่
สีเดียวกันนะ สีชมพูก็ชมพูนะสีเหลืองก็สีเหลืองนะก็
บิงกระดานเดียวนะครับเลือกเอาเลยครับพี่ 1 ตัว
ร้าน
สีเดียวกัน
ครับ
นี้แต่งสวยดีนะครับ
นะครับ
เลือกบัตรเลือกเบอร์ครับพี่รอบใหม่แปลงต่อ
เออ
นะแล้วพี่เอาแล้วก็ได้นี่ครับแปลงอะไรก็ได้
หนึ่งตัวมาดิ
หน้าพัดลมเลยพี่ตรงนี้เลย
ตัวมาดิ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ข้างในเลยคนสวยได้แหละยืนแล้วปลา
เลือกบัตรเลือกเบอร์ครับรอบใหม่แปลงต่อครับพี่เล่น
ต้องเข้าไปดิสองดอกไปดิ โอ้โหสองดอกคุณแม่ว่าไง ดอกสุดท้ายของหมู่บ้านตอนนี้ได้สามดอกสามดอกจะเลือกได้อันนี้หนึ่งตัว นี่ได้หนึ่งตัวแถวเนี้ยได้หนึ่งตัว ถ้าอันเนี้ยแล้วเนี่ยแม่เอาวันนี้เอาแล้วก็ได้สองตัว
เลยนะครับสิบบัตรสิบเบอร์ได้นะครับผ่านไปผ่านมาเข้ามาเลยครับพี่
ถ้าเอาอันนี้ได้ตัวเดียว
ยังรอยังคอยอยู่ครับเนี่ยพกมึงกับแสบกูทั้งวันอ่ะ เลยนะครับหยิบบัตรหยิบเบอร์นะครับโอเคค่ะ เลือกบัตรเลือกเบอร์กันได้นะครับมาได้เหมือนกันเลยได้ครับได้กันได้นะครับร่วมสนุกได้นะครับ
เอาไปเลือกเอา เลือกเลย
ผ่านไปผ่านมาเข้ามาเลยครับพี่ด้านหน้ายังรอยังคอยยังอยู่ครับ
แต่งสวยดีครับร้านแต่งสวยดี
เลือกบัตรเลือกเบอร์กันให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้ แจกกันต่อ
ตัวเล็กนะ
จะได้แจกกันต่อ
แต่ว่าระยะ
ดอกเดียวได้เลยดอกเดียว
เอาเข้าไป
ใกล้ครับ
ได้เลย
เลยเข้าไปเลย
ระยะใกล้มาก
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยได้เลย
ดูก่อนแวะก่อนได้ค่ะแวะก่อนได้เลยจ้า
4 ใบ50 บาทครับ100 บาทให้15
ดึงเลยครับ
ใบ
ดึงเลยจับตัวแล้วดึงเร็ว
รอสักครู่ครับ รอสักครู่เดี๋ยว4ใบ50 บาทครับ
เออ
100 บาทให้15 ใบ
อ้าว ได้ไหมโดนไหม
เล่นไหมนี่เลยตัวนี้เลยตัวนี้
โดน ลงไปแล้วหนึ่งนะ
เอาอะไร
เข้ามาเลยลองดูไหมสักรอบหนึ่งเผื่อดวงดีๆเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ได้ไหมที่ได้ใส่ถุงเลือกได้ทั้งร้าน
ลงไปแล้วหนึ่งนะครับลงไปแล้วหนึ่ง
แวะได้เลย
ดึงกระดานเดียวเลือกเลยหนึ่งตัว
ค่ะดอกเดียว23 ดอก50 บาทนะคะดอกละ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
อืม
เอา4 ใบ
เฉียด
เอาคนละตัว
50 50
เฉียด
มาได้เล่นได้ครับได้ดอกเดียวได้เลยนะครับนะปลาได้เล่นได้นะครับ
60 บาท 5 ใบ
ดอกละตัวตัวละดอก
เอาไป5 ใบเลือกเลยครับนี่ป๋าเอาไปนั่งนี่เลยพาหลานเข้ามาเลยครับ
อ้าว
เอาไปนั่งเลยครับได้เลย
ได้แล้วหนึ่งนะครับได้แล้วหนึ่ง เอาละครับมือเปลี่ยนปืน
มาให้มีเพิ่มไม่เติมเลือกบัตรเลยครับ5ใบ
เปลี่ยนปืนละเปลี่ยนปืนละ
กลางกระดานเลยครับ
ดอกละตัวครับนะ
ดอกเดียว20 บาทครับผมดอกละตัวครับ
ปลาได้เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้นะครับนะจะได้เล่นเข้ามาเลยนะครับ
นี่เลยเลือกบัตรเลยครับเลือกบัตรเลย5 ใบครับ
อ้าวอ้าว
คุณพี่ ดอกละตัว ดอกเดียวได้เลยนะครับนะปลาแต่เจ็ดแน่นอนครับปลาได้เล่นได้นะครับนะ
ได้เลยครับพี่4ใบ50 100 บาทให้15 ใบครับ
เล่นได้เล่นได้ครับนะเล่นได้เล่นได้นะครับนะดอกละตัวดอกละตัวเลย
มีบัตรอยู่บนให้เรียบร้อยครับเลือกบัตรเรียบร้อยให้เรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวเราจะได้แจกกันต่อ
ปลาได้เล่นได้นะครับคุณพี่คุณหนูน้องนะจะเล่นเล่นเดินเข้ามาครับนะดอกละตัว
เดี๋ยวเราจะได้แจกกันต่อ
ตัวนี้
ปลาได้นะครับคุณพี่ไว้ไงดอกเดียวได้เลยนะดอกละ
ตอนนี้ได้แล้วสามแล้ว
เรียบร้อยนะครับหมายเลขตัวแรกนะครับ
ตัวนะครับ
สี
พี่เป็นหมายเลข2หลักครับ
่
ดอกเดียวได้เลยนะครับนะดอกละตัวดอกละตัว
คุณพี่เบอร์ 19ครับ
ปลาได้นะครับพี่สาวดอกเดียวได้เลยนะ
เบอร์19 ครับป๋าได้เลย5 ใบวางเลยครับเบอร์ 19 เรียงกระดานดีๆเบอร์ 19วางเลยครับหมายเลข 19นะครับ
ดอกละตัว ปลาไหมล่ะปลาตัวเล็กปลาป่ะ เอาป่ะดอกละตัว
เอาอีกครับเอาอีก
เป็นหมายเลข 2หลักครับพี่เบอร์
เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
13 ครับ
ปลาเลยตัวเล็ก
เบอร์13ครับมีแล้ววางครับ
โอ้โหแม่นด้วยโอ้โหเราสุดยอดจริงๆหนึ่งดอกจะได้ตัวเล็กนะคุณ
หมายเลข 13 ครับ ร้อยจ้ะ
อ้าว
แม่ นะครับ หนึ่งดอก
หมายเลขตัวต่อ
จะ
อ๋อ
ไปครับ
ได้ตัวเล็กนะ
จะต้องตบ
เบอร์
ปลานะ
อย่างเดียวต้องตบอย่างเดียวอ๋อ
เดียวหลักเดียวครับพี่
แต่ถ้าแต่อีกสองดอกจะได้ข้างล่าง
หมายเลข 1 ครับ เบอร์ 1ครับหมายเลข1ครับมีแล้ววาง
คุณไปไหน
ตัวไหนละ
ครับพี่
เอาสีฟ้าเหรอ
ห้า
1
นี่เหรอ
เอาล้วงเลยครับ1ลูก
เอาไปใกล้ๆเลยครับ
ลูกจ้าล้วงเลยไปก็ได้ครับล้วงเลยลูก
เอ้ย
มาได้ครับนะมาได้ได้ครับได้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 ครับได้จะได้เดินเข้ามาเลย
หมายเลขตัวต่อไปครับพี่เป็นหมายเลข2หลักครับเบอร์
นะ จะได้เดินเข้ามาปั๊บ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 
อ่า
16 ครับ
ปั๊บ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 มาใหม่คุณพ่อ
เบอร์16 มีแล้วครับหมายเลข 16ล้วง
เอาใหม่เอาใหม่ทีดอกเดียวได้เลย
อ่า
เลยครับ1 ลูกครับ
ดอกเดียวเอา อีกดอกหนึ่งเอา20 บาทดิ
หกแล้วหกแล้ว
มาได้มาได้
หมายเลขตัวต่อไปครับเป็นหมายเลข2หลักครับพี่เบอร์
ดอกเดียวได้เลยนะครับดอกเดียวได้เลยดอกละ
15 ครับ
อ้าวอ้าว
ตัวดอกละตัว
เบอร์ 15
อ้าว
มาได้เล่นได้นะครับเล่นได้เล่นได้นะจะได้เดินเข้ามานะครับยินดีต้อนรับเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เป็นหมายเลข2 หลักครับพี่เบอร์
ดอกละตัวตัวละดอกดอกละตัวตัวละดอก
เรียบร้อยได้ครับ
20 ครับ
ดอกเดียวได้เลยนะครับ
หมายเลข20ครับ
มาได้ครับนะดอกละตัวดอกละตัวเลย
เบอร์ 20 ครับไม่มีอะไรครับไปกันต่อแดงครับพี่ถูกต้องครับ
อ่า
ดอกเดียวได้เลย
เรียงกระดาน
โอเค
นะครับนะ
เดียวแหวกกันนะครับพี่ เบอร์1ครับมีครับเบอร์1มีครับ เอา3กระดานครับ เบอร์3กระดานครับด้านนี้ด้วยนะครั โอ้โหพี่กำลังคอยกันอยู่นะจ้าด้านหน้าแวะกันได้เลยจ้ารถสุขได้
ได้นะครับนะ ป่าได้เลือกได้ครับคุณพี่คุณหนูน้อยจะได้เดินเข้ามาเลยดอกเดียวได้เลย ดอกละตัวปั๊บแค่นี้เลือกได้เลยหนึ่งตัว ดอกละตัวนะครับ ป่าได้เลือกได้นะครับเลือกได้เลือกได้นะครับนะรูปหล่อเลือกเลยนะครับนะ
เลือกบัตรเลือกเบอร์เลยครับ เก็บไว้ให้เรียบร้อยครับ
ของรางวัลแล้วแต่จะเลือกกันเลยนะครับนะ
ดีไหมโอ้โหดวงกำลังดีเลยเมื่อกี้ถ้ามี 6มีตัวเดียวด้วยซ้ำ
เลือกตรงเข้ามาพี่มา อย่าแจกครับนะหรืออย่าแจกนะครับนะดอกละตัวดอกละตัวเลย
เอา4ใบ 50 4ใบ 50
20 บาทเท่านั้นนะครับนะ
ดวงกำลังดีเลยอ่ะ
20 บาทแจกแน่นอน
จัดไปว่าไงชอบ
เอาดอกเดียวเอา
โอ้
3 บาท
แม่นเหรอท่าน
ปาแตกแจกเลยคุณพ่อ
เลือกบัตรเลือกเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะได้แจกต่อนะครับ
ดอกเดียวเลยได้เลยนะครับนะเริ่มไม่ต้องแต่งหลายดอกนะครับนะแต่งแค่ดอกเดียวเลือกกันได้เลย ดอกละตัวตัวละดอกนะครับนะ1 ดอก 20 3 ดอก 50 บาทมีรางวัลทุกดอกนะครับนะแต่ดอกเดียวเลือกได้เลย1
เฮ้ยแม่นกว่าเราอะ
2 3นะครับนะ ตัวละดอกนะครับ
ตอนนี้ได้ตัวไหนแล้วได้ตัวนี้
ดอกละตัวตัวละดอกนะครับนะ1 ดอก 20 3 ดอก50 บาทมีรางวัลทุกดอกเลย ครับแต่1แต่2แต่
สามตัว
เรียบร้อยนะครับมา
3ได้หมดเลยนะครับนะ
สี่
กลางกระดานเลยป๋าเหมือนเดิมครับ
มีรางวัลทุกดอก
โอ้แม่นนะท่าน
ดอกเดียวได้เลยดอกเดียวได้เลยดอกละตัวดอกละตัว
หมายเลขตัวแรกนะครับ
ครับผมดอกเดียวได้เลย
หมายเลขตัวแรกครับพี่เป็นหมายเลข2หลัก
โอ้โห
3 บาท
ครับคุณพี่
ครับ3 บาท
เบอร์
ครับ
21ครับ
มาได้เลือกได้ครับเลือกได้เลือกได้นะครับนะดอกละ
เอาตัวไหน เอาเลย
หมายเลข 21ครับมีแล้ววางครับเบอร์ 21
ตัวเลย ดอกเดียวได้เลยดอกเดียวได้เลย
ตัว
ล้วงเลยครับหนึ่งลูก
ดอกละตัวดอกละตัว
ไม่ เอาตัวเล็กตัวหนึ่ง
หมายเลขตัวต่อไปคุณพี่เบอร์เดียวหลักเดียวครับ หมายเลข3ครับ
ใจอีกสอง
เบอร์3มีแล้วมาครับหมายเลข3ล้วงเลยจ้า1ลูก
ดอกเดียวได้เลย20 บาท
หมายเลขตัวต่อไปครับพี่เป็นหมายเลข 2 หลักครับเบอร์
มาไปแล้วแต่พี่เขามีเยอะได้เลยตัว
12 ครับ
20 บาทพี่มาไม่ลองไม่รู้
พี่ล้วงเลยครับ1 ลูก
อะไร โคตรร้อนเลยว่ะ ร้อนเนาะ
ไป
เจอกันยาวๆ
หยิบบัตรหยิบเบอร์กันได้เลยนะครับเรื่องบัตรและเบอร์กันก่อนได้เลยนะครับ
คนก็เยอะเหมือนกันนะครับทุกคนไปเยอะ
เราเล่าอีกทีนี้
เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนแล้วก็มาลุยต่อ นะครับ เมื่อกี้ปลาโขงไป นะ